สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้อาจารย์จะมาพูดอะไรให้ฟังนะครับ ในเรื่องของ ธรรมะนะครับ คนเราเนี่ยพอปฏิบัติ สมาธิไปแล้วตอนนี้ ก็ลุ่มหลงในสมาธิ คิดว่าตนเองบรรลุธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ โดยที่แท้ปัญญาแท้จริงยังไม่เกิดเลย มันเป็น สัญญาอุปโลก อุปทานขึ้นเองว่าตนเองนะบรรลุธรรม อย่าง ลัทธิที่ก่อขึ้นมาใหม่เนี่ย ลัทธิอิสระอะไรสักอย่างเนี่ย ก็กล่าวว่าตนหลุดพ้นแล้ว พ้นกิจแล้ว ไม่ต้องทำกิจต่อไป อะไรอย่างนี้ แต่บรรลุธรรมแล้วก็ยังอยู่กับครอบครัวอยู่ อยู่กับลูกกับเมียอยู่ ทุกคนลองคิดดูซิว่ามันใช่ไหม การที่ไม่ต้องไปพูดถึงพระอรหันต์เราเอาแค่พระอนาคามีดีกว่า พระอนาคามีเนี่ยเป็นผู้ที่สิ้นกามกามราคะแล้ว เป็นผู้ไม่มีครอบครัวแล้ว เมื่อเป็นผู้ไม่มีครอบครัวท่านก็ไม่ครองเรือน ไม่ครองเรือนแล้วก็จะต้องออกบวชนั่นเอง อันนี้ ทุกคนจะคิดว่ายังไง ยังนอนอยู่กับเมียเหมือนเดิม นอนกับเมียเสพเมถุนธรรมเหมือนเดิม เนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าเขาหลุดพ้นและบรรลุธรรม ทุกคนอย่าไปเชื่อนะ เพราะว่าคนที่บรรลุธรรมเขาจะไม่อ้างตนว่าบรรลุธรรม อันนี้ยังติดมีผู้รู้อยู่ มันจะเป็นบรรลุธรรมได้ยังไง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสาวกของท่าน ไม่เคยบอกว่าตัวเองบรรลุธรรม นะ เข้าใจตรงกัน แล้วตอนนี้พอนั่งสมาธิแล้วตอนเนี้ย ก็ไปเห็นแสงสว่างจ้าขึ้น เป็นสีทองสีอะไรขึ้น แล้วตอนนี้ก็ไปได้ยินเสียงคล้ายๆพระพูด ที่แท้จิตมันก็มโนไปเองนั่นแหละ เสียงบอกว่านี่แหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้า คือธรรมะแก่นแท้ของพระพุทธเจ้า แล้วตอนนี้ก็เลยไปหลง หลงก็เลยเอาคำสอนผิดๆมาสอนลูกศิษย์สาวก แล้วก็มาสอนบอกว่าอานาปานสติไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้า อืม แล้วก็ไปบอกว่าวิญญาณไปสร้างภพไม่มี เป็นคำสอนที่ผิด จำไว้ด้วยนะ ไอช่องอิสระเนี่ย คืออาจารย์ก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่าบรรลุธรรม เอาแค่โสดาบันนี่ยังไม่ได้เลยนะ อาจารย์จะบอกให้ เพราะว่าโสดาบันเนี่ยท่านละความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยไปแล้ว ออกจากสักกายทิฏฐิไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ออกจากสักกายทิฏฐิเลย ยังมีความหลงอยู่ ยังมีความติดอยู่ อืม ประมาณนี้ เอาง่ายๆนะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสิ่งที่ท่านสอนนะ ท่านสอนเรื่องการเจริญอานาปานสติอยู่ แต่อานาปานสติของพระพุทธเจ้าไม่ใช่การนั่งนิ่งๆ คือการพิจารณาให้เห็นทุกข์ อืม ประมาณนี้ แต่ตัวเขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเลย ทุกคนลองพิจารณาดูสิว่ามันใช่ไหม ไม่ใช่ ลัทธิแปลกประหลาดลัทธิเนี่ย ใช่ไหม ลัทธิบ้าๆบอๆ ถูกไหมทุกคน ลัทธิเพี้ยน แล้วก็พาลูกศิษย์ตัวเองเพี้ยน อะไรประมาณนี้ไป อย่าง ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยท่านก็ไม่เคยอวดนะว่าท่านบรรลุธรรม ใช่ไหมอันนี้มันยังติดผู้รู้อยู่ใช่ไหมล่ะ มันจะกลายเป็นบรรลุธรรมได้ยังไง อืม ตลกเนาะทุกคน